กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Alien Hunter กันนะครับของค่ายสเปซนะครับทุน 1,000 point วันนี้จะมาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องเลย อยู่กันที่ด้านขวาล่างครับปรับปืนครับผม10 point ครับเอ้ยด้านซ้ายนะพูดผิด หลบไปเลยครับ โอเค ใส่กันไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะว่าจะเป็นยังไงตอนท้ายเกมนะครับผม ไปตอนนี้เราใส่กันไปก่อนนะครับยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะอุ้ย 1,000 point แจ๋วเลยครับหุ่นยนต์มา ไป มีกำไรขึ้นมาแล้วนะครับ มาอีก 1,000 ครับผมช้างน้อยของเรานะครับ ไปกันเลย ใส่ไปเรื่อยๆก่อนครับ มาอีกไหม มาเด็ดๆอ่ะมาอีกไหมเด็ดๆอ่ะ มาดี400ตอนนี้กำไรยังอยู่กับเรานะครับยังสบายใจหน่อยนะ ไปต่อ ตอนนี้กำไรเราหายไปแล้วนะ ต้องตามกำไรคืนแล้วครับอุ้ย400ครับสิงโต กำไรยังอยู่มาอีกแล้วมา800ครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์นะ เราก็ใส่ไปกันต่อครับที่บอสของเรานะฮะ โยกหน่อยครับกลับมาซ้ำโยกซ้ำครับ กี้800นี่ครับไปต่อเลย มา900ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราเคลียร์เศษ90แล้วออกเลยดีกว่าครับไม่เอาร่างใหญ่เนาะ เอ้ยยิงเศษ500ออกนะครับพูดผิด ไม่ได้ก็พอนะฮะ โอเคครับเอ้า ไปอัดต่ออีกนิดนึง อัดไป ถ้าไม่ได้นี่ก็ต้องพอจริงๆนะฮะ โอเคครับผมจบได้ครับกำไร 1,000 point ครับวันนี้ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะ และชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ตำรวจมาก็ไม่เลิกก็ไม่ดีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมก็มาเราไว้น้องนักหนึ่งสักนกสุ่มเสาพังยักยึงสาวสาวเรียกร้องแล้วไม่ไปหาสักหนึ่งเดี๋ยวทุกทีแฟนคลับจะเอาไปสักหนึ่ง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยกให้เขาเอาไข่ตังค์40 ไม่รู้จะถึงเรื่องไม่มีใครเราราคาแค่20นี่ถุงเดียวแบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40